โอ้เริ่มเดือดแล้วครับ ว้าวนี่ขนาดเติมน้ำเย็นไปแล้วเนี่ยหม่าล่าถ้วยร้อนครับผมคือหม่าล่าที่ผมจะมากินในวันนี้นะครับผม
โอ้ มาล่าถ้วยร้อน เดือดเดือดน้ำเดือดเออห่อนของมันจะละ ว้ายขึ้นเลยแท้ <laughs> ไปเฮ็ดกินมึงกันนะ โอ้ หายแล้วกินเนื้อนะ นี่ไข่ใส่พร้อมโอ้คือแซ่บ ก่อนเด้อบัดนี้ <laughs> เราจะไปกินมาม่าพะนะลูกหลาน
โดยที่ไม่ต้องต้ม
เออมาม่าแบบ เคยยังไง New Normal
New Normal ทำเองได้
<laughs> โอ้โห
ไม่ต้อง
เอาว่ามันอินเทนออกไม่ว่าซ่านมาม่าแบบบ่งอไฟบ่งอน้ำร้อนพี่น้องประมาณกลางวับ
อุ๊บ
ว้า
โอ
ว้
นี่เขามีอุปกรณ์ให้เราครบเลยนะ
อันนี้เขาแม่คือเป็นสีทองมันคือเครื่องปรุงมันสินี่
มีช้อนด้วย เราต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะทุกคน นี่
แกะอย่างแกะพลาสติกกันบ่
เออเขาใช่เขาจะมีมุมให้เราอยู่นะแม่
ไหน
หามุมสิ
อ่ะ
นี่
โอ้ยเนาะ อันนิ้วนอหมอเนี่ยมันคือเฮ็ดไหนเฮ็ดซ่าแต่เนาะอัน
เออ นี
คนสมัยใหม่นี่
่
แม่มี
เนาะ เออบ่ได้ดอก
เอาซ่อมงัด
ตอนงัดแม่มโลด
นี่ไง
มามี what is it?
อันแกะ
เอาวางไว้ก่อนค่ะ
แกะออกสิติ
อืม
เนี่ย โอ
แมน้
แบบนิ้วนอหมอ อุ้ยเขามีอุ้ยนี่มีใบมะกรูดคือเขาเรียกว่าซดอะไร
อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นแจ่วฮ้อนของหนู
อันไหนแม่เปิดเปิดดูสิ
เอาเหรอ นี่มีใบมะกรูดพร้อมนะพี่น้องโอ้หอมรสต้มยำแบบนี่ใบมะกรูดข่าแห้งอันนี้อันนี้ใส่วางนี่ติ
ใช่
นี่ป่ะ
ฮาเล่ไหนมาม่าแกะให้นะคุณยายแกะให้ฮาเล่หน่อย
มาคุณยายแกะให้คุณหลาน
แกะเป็นอยู่
มา
มีเล็บ ตัวนี้มันเป็นผมมดจ้า
อืม
อ่ะ
เอาออก
คุณหลานยกขึ้นก่อนลูกยกขึ้นก่อน
เอาหลานออกอ่ะ
อ่ะ
เสร็จปุ๊บ มันเป็นของมันมาอยู่แล้ว
อ๋อ่
นี เราต้องใส่น้ำอันนี้ก่อนประมาณนี้ใช่ไหมป๊า
ใส่ชั้นด้วย ใส่พอถ่วมบ่พอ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 ใส่อันนี้ก่อนนะ
เออ
ไม่ใส่นี้
มาใส่อันนี้ดีกว่า
อ่า จากนั้นหน่อยนะลูกนะ
อ่ะ
อืมใส่เยอะ
มาใส่หมูยอนะฮะ
อืมคุณยายชอบคะน้า เขาได้ชอบอะไรคะ ใส่หมดเลยแหละกินก้างมันเนี่ยมันค่อย
ไม่ชอบแต่อันเดียว
เหรอ
ว้า
อ่ะพอพอพอ
ว
ระวังร้อนนะคะเอาใส่วางไว้เลยเร็วๆนั่นไง
ทำไมไม่เป็นฟองของเขาดิ ไปแล้ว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 
ฝาอยู่ไหนฝาเล่อยู่ไหนอ่ะ
ปิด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 นี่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 
ฟ้าหายไหน นี่ไง
ปิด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  รออีกประมาณกี่นาทีมาสั้นว่า
ห้าถึงสิบ
โอ
โอ้ตีห้าถึง้สิบ
อืม
อืม เอาเอาเอาลองเบิ่ง
เตรียมไว้เตรียมไว้
พี่น้องเอ้ยอยากกินของใหม่ของทันสมัยของมียี่ห้อของแบบว่า
อืม
ทันไหมเฮาก็จังซี่แหละเฮ็ดบ่เป็นงงๆเงินๆผู้เฒ่าอืม
แนน
สิว่าจังได
เขากำลังฮิตกันพร้อมเด้
อยาก จี้
อืม
เอาว่าก็ว่าไป
อ่ะต้องรอนะคะรอรอรอ
อืม บักหอยร้อยตามคาด อันบัดนี้อายุหกสิบปียังมาพอนี่แม่นี่แม่นี่แม่
เหรอ
บ่ง้อไฟบ่ง้อน้ำร้อนพี่น้องงึดหลายนะ
ทุกคนมันร้อนนะ
อืม
เออมันมีความร้อนนะคะ
อืม
เออ
พูดอ่ะ อุ้ยเสียงเดือดบุ๊บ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 เด้ปันต้นปันต้มน้ำร้อนวะ
สิ เออเสียงเดือดบุ๊บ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 
อู้เลิศอีหลีอ่ะโอ้โหไอทวนๆด้วยวะ
คนที่ เฮ้ยเปิดคนเปิดคน
โอ
ว้าว
้
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยดูไอมัน
โอ้ ของอะไร
โว้
นี่ไง
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
อ่ะอันนี้ช้อนของฮาเล่
อืม จะว่า
อ่ะแม่คนผักไปไว้ข้างล่างนู้น
เออคุณน่ะ
วาง
ฮาเล่ระวังร้อนนะคะ
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
แล้วของคุณยายสนุกไหม
สนุกสนุกด้วย เว้ย
ยังห่อนอยู่ตี
ฮ้อนอ่ะ
อืม อืม
โอ้ อืม
เป็นยังไง
อืม
แซ่บอ่ะ
อร่อยอ่ะ
อืมมันห่อนตลอดอยู่ด้วยพี่น้องอืม คือเขากินหมอกไฟจังไงจังเลย
อืม
มันน่ะต้องเป่าอ่ะบ่เป่าบ่ได้ลวกปากลวกลิ้น อืม
อืม
อืมแซ่บแบบนั่งฟ้า อู้มันยังเดือดบ่เลิกบ่แล้วอยู่อ่ะ
อืม
โอ้อีสันเงืด
อืมมันเดือดอยู่เด้
อืม
โอ้ ขนาดผ่านไปสิบสิบห้านาทีแล้วนะ
ตรงนี้ตรงนี้ อืม อืม
ว้าหวาน ลวกดิ้น ขนาดเวลาผ่านไปเป็น สิบห้าถึงยี่สิบนาทีแล้วพี่น้อง
อืม
มันยังห้อนเดือดซี่ซี่ซี่อยู่สุดยอดเอาผักจังใส่กับกับลวกเอาผักจังใส่กับเปื่อยป้า
อืม อ่ะคลิปนี้เราก็ ลาทุกคนไปก่อนนะคะวันนี้เราแค่
อ่า
มากินอะไรแบบหม้อไฟแบบนี้ให้ดูอ่ะ
ฝากความคิดฮอดคิดถึงมาทางบ้านเด้อไปใส่ไว้ได้อืมเสียใจหลาย
ซึ่ง อืม
นั่งกินในร้านก็ไม่ได้นะ
แมน ยึกยักสิไปใส่กับใส่กับย่าน
ใช่
อืมก็เลยอยู่บ้านสะดอกว่า
ใช่ ใช่
นี่มาเฮ็ดกินอยู่บ้านแต่ของ
มันร้อนอยู่ไหมนี่ยี่สิบนาทีแล้วร้อนอยู่ปะ
ร้อนนะ
ร้อน
ยัง
โอ
อืม
ร้อนอยู่เลย
้
อืม
ที่
ร้อน
ที่เราพาทำคลิปนี้เพราะว่าหนึ่งแม่แม่ไม่เคยเห็นนะคะ
คุณไก่อ่ะ
อืม
ด้วยที่ยุคของเขาอ่ะยุคเราก็เลยแบบเออซื้อมาให้แม่ลองดูว่าเป็นยังไง เออให้เขาได้เห็นได้ลองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
งึดเลยบ่เคยเจอ
อืม
เออ
โลกมันไปไกลมากนะทุกคน
ใช่โลกมันไปไกลมาก
อีหลีอีหลีว่ะเงือดอีหลี อืม
โอเคแม่
เด็กยุคนี้มันสุดยอดหัวท่านไหมอีหลีว่ะ
อืม
ตาลืมปักปักปัก
นี่ หลานใคร
ตาคุณยายดา
นี่ ดีเอ็นเอได้มาเต็มๆมันบ่คุณหลาน